รายการ look@men ผู้ชายเหนือระดับสัปดาห์นี้ จะพาคุณไปสัมผัสกับความเร็ว ท้าทายกับความแรง พร้อมกับหนุ่มคนนี้เรย์ แมคโดนัลผู้ชายหัวใจ motorsport
พี่เดย์ก็รักกีฬา motorsport มากว่า 10 ปีแล้ว
ครับผม ครับผม
แต่ในมุมเนี้ยสุดมาทุกทางแล้ว สุดทั้งเรื่องการเดินทางแบบ backpacker แล้วก็
ครับ
สุดทั้งเรื่อง motorsport เหมือนกันถามความต่างหน่อยได้ไหมว่า 2 มุมที่รักเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
อ่า
ต่อด้วยดินเนอร์กับนักแข่งสาวสุดเซ็กซี่ น้องแอนนี่ปริศนาที่ว่ากันว่า แท้จริงแล้วเธอเป็นสาวหวาน
แอนมีต้นแบบคือคุณแม่ค่ะพี่เป๊กก็สอนให้เราทำอาหารเย็บปักถักร้อยด้วยค่ะใช่จะได้ดูแลตัวเองได้
และการปรับลุคหนุ่มเครามาเซอร์ให้กลายเป็นหนุ่ม motorsport ห้ามพลาดครับกับ look@men ผู้ชายเหนือระดับ